สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเฟซบุ๊กบ้านนาป่าไร่นะครับ มื้อนี้สวนแตงเงินล้านเฮาจะพามาเบิ่งการขึงตาข่ายนะครับ การขึงตาข่าย โอ้ แล้วบ่น้อมื้อนี้ มื้อวานก็ว่าสิขึง ก็ยากเวียก บ่ได้ขึงจักเทื่อ การขึงตาข่ายนะครับ มันใส่เชือกนะครับ เชือกบนต้องเป็นเชือกใหญ่นะครับ แต่ว่าซื้อมาน่ะน้อยน้อยน้อยคักอีหลีครับ เชือกล่าง เชือกน้อยก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าขึงแนวให้ตรึงซื่อๆ นะครับ สำคัญนะครับในการขึงตาข่ายนี่ ข้อสำคัญ ทีแรกก็คิดว่าขึงบนกับขึงล่างก็พอแล้ว บ่ต้องไปอันนี้ดอกนะครับ จั่งใดก็แตงมันก็พันขึ้นตาม เถามันก็พันขึ้นตามตาข่ายอยู่แล้วครับ สุดท้ายขาดซะแล้ว แม่บ้านมันมาบอกว่าเชือกแตงขาดอยู่สามเส้น โอ้ย แบบนี้มันต้องขึงกลางนำครับ ขึงใส่กลางนำมันจั่งสิรับน้ำหนักแตงได้ <laughs> แตงมันแตงหน่วยใหญ่ครับ ปลูกตั้งแต่แตงกวานะครับ แตงหน่วยน้อย พอเวลาหมากมันออกมันก็บ่หนักปานใดแล้ว แต่ว่าพอมาปลูกแตงล้านหมากมันหนักครับ พอหมากมันหนักแล้วมันก็เฮ็ดดึงเชือกให้ขาดแล้วครับ โอ้ มื้อนี้ได้อยู่ดอกครับ จัก 60 โล ไป 600 700 1,000 ตามกระเยิมครับ มีใส่มื้อละพัน หาใส่มื้อละพันครับ โอ้ย รุ่นนี้ก็โอเคอยู่ครับ คอนโทรลน้ำได้ ก็บ่ถือว่าหมากบ่ขี้ร้ายปานใดครับ หมากเริ่มจะลงแล้วครับ หมากเริ่มจะใหญ่แล้ว หมากเริ่มจะงามอยู่งวดนี้ ว้าย เพิ่นนี่คือเป็นจั่งซี้ล่ะ <laughs> ว่านี่ให้ปุ๋ยครับ ขาด โอ้ย เฮ็ดฮ้านสั้นโพดครับ ฮ้านมันต้อง 2 เมตร 50 ขึ้นครับ ฮ้านต้อง 2 เมตร 50 ขึ้น มันจั่งสิเอาแตงได้ครับ แตงเถาแตงมันสูงไปเรื่อยครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ พอมันบ่พอฮ้านมันก็พันลงมา มันก็ดึงเชือกขาด โอ้ แดดเด้เว้ย พอแล้วครับ หม่องเชือกขาด หาวิธีก่อน หาอุปกรณ์มาต่อเชือกครับ